เมื่อพระเยซูเจ้าทรงเลี้ยงประชาชนจนอิ่มหนำแล้ว ทันทีหลังจากนั้นพระองค์ทรงสั่งให้บรรดาศิษย์ลงเรือข้ามทะเลสาบล่วงหน้าพระองค์ไป ในขณะที่พระองค์ทรงจัดให้ประชาชนกลับ เมื่อทรงลาประชาชนแล้ว พระองค์ก็เสด็จขึ้นไปบนภูเขา เพื่อทรงอธิษฐานภาวนาตามลำพัง ครั้นเวลาค่ำพระองค์ทรงอยู่ที่นั่นเพียงพระองค์เดียว ส่วนเรืออยู่ห่างจากฝั่งหลายร้อยเมตร กำลังแล่นโต้คลื่นอย่างหนัก เพราะทวนลม เมื่อถึงยามที่สี่พระองค์ทรงดำเนินบนทะเลไปหาบรรดาศิษย์ เมื่อบรรดาศิษย์เห็นพระองค์ทรงดำเนินอยู่บนทะเล ดังนั้น ต่างตกใจมากกล่าวว่าผีมาและส่งเสียงอื้ออึงด้วยความกลัว ทันใดนั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่เขาว่าทำใจให้ดีเราเองอย่ากลัวเลย เปโตรทูลตอบว่าพระเจ้าข้าถ้าเป็นพระองค์ก็จงสั่งให้ข้าพเจ้าเดินบนน้ำไปหาพระองค์เถิด พระองค์ตรัสว่ามาเถิด เปโตรจึงลงจากเรือเดินบนน้ำไปหาพระเยซูเจ้า แต่เมื่อเห็นว่าลมแรงเขาก็กลัวและเริ่มจมลง แล้วร้องว่าพระเจ้าข้าช่วยข้าพเจ้าด้วย ทันใดนั้นพระเยซูเจ้าทรงยื่นพระหัตถ์จับเขาตรัสว่าท่านช่างมีความเชื่อน้อยจริง สงสัยทำไมเล่า เมื่อพระองค์เสด็จขึ้นมาประทับในเรือพร้อมกับเปโตรแล้ว ลมก็สงบ คนที่อยู่ในเรือจึงเข้ามากราบนมัสการพระองค์ทูลว่า พระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าอย่างแท้จริง พระเยซูเจ้าทรงข้ามฟากพร้อมกับบรรดาศิษย์มาขึ้นฝั่งที่เมืองเยเนเซเรต ผู้คนที่นั่นจำพระองค์ได้ จึงส่งข่าวต่อๆกันไปทั่วบริเวณนั้น เขานำผู้เจ็บป่วยทุกคนมาเฝ้าพระองค์ ทูลขอสัมผัสเพียงฉลองพระองค์เท่านั้น และทุกคนที่สัมผัสแล้วก็หายจากโรค พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
พระสารวันนี้ก็บอกเล่าเรื่องราวของพระเยซูเจ้าที่ทรงดำเนินบนน้ำนะครับ แน่นอนนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าอัศจรรย์แน่ คงไม่มีมนุษย์คนไหนที่สามารถจะเดินบนน้ำได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ได้มีเครื่องหรือว่าตัวช่วยอะไรได้นะครับ ขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องราวที่สะท้อนแรงบันดาลใจของการมีความเชื่อด้วยเช่นกัน บรรดาอัครสาวกรู้สึกกลัวมาก เมื่อได้เห็นพระเยซูเจ้าทรงดำเนินบนน้ำมา ถ้าเป็นเราเองเราเจอใครเดินบนน้ำมาก็คงจะ ไม่แปลกที่จะกลัวนะครับ ก็คงรู้สึกกลัวเช่นกัน แต่พวกท่านเนี่ยก็มีความเชื่อเปี่ยมด้วยความเชื่อเช่นกัน พวกท่านรู้ว่า พระเยซูเจ้าเองเป็น ผู้ที่ทำให้ท่านไม่ผิดหวังและก็อยู่กับพวกท่านในเวลานั้นแม้ว่าอาจจะมีบางจังหวะบางเวลาที่ความเชื่อสั่นคลอนบ้างเหมือนกับท่านนักบุญเปโตรที่ กำลังจะจมลงไปในทะเลนะครับแต่ในที่สุดแล้วพระเยซูเจ้าก็ได้ยื่นพระหัตถ์ไปคว้ามือของท่านให้รอดพ้นจากวิกฤตของชีวิตมาได้ วันนี้พระศาสนจักรก็เชิญชวนเราให้ร่วมกันระลึกถึงท่านนักบุญโดมินิกพระสงฆ์ ก็เป็นคนละท่านกับท่านนักบุญโดมินิกซาวิโออุปถัมภ์เยาวชนนะครับแต่ท่านนักบุญโดมินิกท่านเนี้ยก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่มากๆอีกท่านหนึ่งท่านเป็นผู้ก่อตั้งคณะนักเทศ หรือว่าที่เรารู้จักกันดีในคณะในชื่อว่าคณะโดมินิกันนั่นเองซึ่งมีจิตรมในการประกาศข่าวดีแล้วก็พยายามที่จะพาผู้คนเนี่ยให้มารู้จักพระเยซูเจ้าพระคริสตเจ้า คณะนี้เองเขาก็ทำงานแพร่ธรรมไปทั่วโลกนะครับทำงานมากว่า800ปีแล้วเนี่ย ซึ่งตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์คณะนี้เองคณะโดมินิกันเองก็ได้เข้ามาทำงานแพร่ธรรมในประเทศไทยเป็นครั้งแรกในสมัยกรุงศรีอยุธยาเมื่อปี 1567 ก่อนที่คณะ MEP หรือคณะมิสซังต่างประเทศแห่งกรุงปารีสจะเข้ามาที่เมืองไทยด้วยซ้ำ ท่านนักบุญโดมินิกเองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธาอย่างยิ่งท่านเองรู้ว่าพระเยซูเจ้าอยู่กับท่านและท่านเองก็วางใจว่าพระเยซูเจ้าเนี่ยจะทรงช่วยท่านในการทำงานแพร่ธรรมท่านจึงไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายแล้วก็เต็มใจที่จะออกไปประกาศข่าวดีอยู่เสมอนะครับ ในชีวิตของเราแต่ละคนเองครับพี่น้องเราเองก็ถูกเรียกให้มาเป็นผู้มีความเชื่อให้มามีความเชื่อแบบเดียวกับท่านนักบุญโดมินิกเนี่ยแหละ เราถูกเรียกให้วางใจว่าพระเยซูเจ้าทรงประทับอยู่กับเราเสมอ และเราเองก็ถูกเรียกให้ออกไปประกาศข่าวดีท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายเช่นกัน แม้ว่าเราอาจจะพูดว่าโลกเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายเนี่ยนะครับแต่ในขณะเดียวกันโลกเองก็เป็นสถานที่ที่ สามารถที่จะสร้างความหวังขึ้นมาได้ด้วย เราสามารถที่จะสร้างความแตกต่างในโลกนี้ได้ด้วยการแบ่งปันความเชื่อของเราเนี่ยครับให้กับพี่น้องท่านอื่นเราสามารถที่จะเป็นพยานยืนยันถึงความรักของพระคริสตเจ้าท่ามกลางพี่น้องได้และเราเองก็สามารถที่จะทำงานเพื่อทำให้โลกเนี่ยเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความรักและก็สันติสุขให้มากยิ่งขึ้นในแต่ละวันในทุกๆวัน ดังนั้นพี่น้องที่รักครับขอให้เราได้วอนขอท่านนักบุญโดมินิกช่วยเสนอวิงวอนต่อพระเป็นเจ้าเพื่อที่เราแต่ละคนเองจะได้มีความเชื่อที่จะดำเนินชีวิตอย่างดีตามคำสอนของพระเยซูเจ้าขณะเดียวกันก็เป็นผู้หนึ่งที่จะนำความรักและก็สันติสุขของพระองค์ออกไปสู่พี่น้องรอบข้างเราในแต่ละวันด้วยครับ อาเมน